คิวครับวันนี้พี่มี manga เรื่องใหม่มาแนะนำ
เรื่องอะไรครับพี่
มันเป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ มีดาบ มีรอยแผลที่หน้าผาก
อ่านี่ทันจิโร่แล้วแหละ
ที่บ้านโดนฆาตกรรม
อ่ะดาบพิฆาตอสูร ใหม่ยังไง
เหมือนไหมแต่ไม่ใช่มันคือ kagurabachi เล่มนี้
ปราบอสูรไหมมีอสูรไหม
มัน มันเป็นเรื่องอาคม เอางี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่านมาแล้วเล่มหนึ่งเป็น manga เรื่อง kagurabachi เล่มที่หนึ่งจากสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกเนาะ ไปหาซื้อหาอ่านกันได้เนาะราคา หนึ่งร้อยสิบห้าบาทแต่ว่าถ้าซื้อตามช็อปก็จะมีส่วนลดนิดๆหน่อยๆลองไปหาชมกันได้ขอออกตัวก่อนว่า ไม่ได้เป็นแฟนเรื่องนี้ ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรเลยกับ manga เรื่องนี้รู้แค่ว่า เขาว่ากันว่า เป็น manga ที่กำลังจะมาและเป็น manga ยุคใหม่ที่จะมาต่อจากเรื่องที่กำลังจะจบในช่วงช่วงนี้ไหนๆก็รวมเล่มบางทีก็เลยลองเอามาอ่านดูโดยความรู้สึกที่ที่ที่ไม่รู้อะไรเลย เนาะมันก็เป็นความรู้สึกแบบ เรียวๆมันเป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าจิฮิโร่เด็กชายคนนี้อาศัยอยู่กับพ่อที่เป็นช่างตีดาบซึ่งเป็นช่างตีดาบที่เก่งมากแล้วทั้งคู่ก็คือตีดาบเป็นเป็นอาชีพอะทั้งทั้งบ้านก็คือเป็นช่างตีดาบเลย ซึ่งพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่จริงจังมากเวลา ตีดาบ ก็คือดุดุลูกถ้าลูกทำไม่ดีก็ด่าแต่พอเวลาเป็นโหมดคุณพ่อปกติ เขาก็จะเป็น เดือเดือติงตองหน่อยอะนิดนึง
อ่า
เอออะไรอย่างนี้ซึ่ง ซึ่งตัวพ่อของจิฮิโร่เนี่ยก็คือแบบชอบคุยกับปลาทองด้วย คิดดูดิ friendly ขนาดไหนขนาดว่างๆก็คือคุยกับปลาทองได้คือที่ที่บ้านเขาจะมีปลาทองเลี้ยงอยู่แล้วก็ให้อาหารปลาแล้วก็คุยกับปลา อะไรเงี้ยซึ่งตัวชิฮิโร่เนี่ยก็คือเขาก็ตั้งใจมากว่าด้วยความที่พ่อเขาเป็นช่างตีดาบที่เก่งมากแล้ว ตัวเองก็อยากจะเป็นช่างตีดาบที่เก่งกว่าพ่อ ก็เลยแบบตั้งใจว่าว่าจะเป็นช่างตีดาบ ที่เก่งกว่าพ่อให้ได้
การเก่งกว่ากันนี่คืออะไรอ่ะใช้อะไรวัด
ตีดาบ ฮะ
ใช้อะไรวัด
ดาบไง ผลงานดาบถ้าดาบดีเหมือนดาบพิฆาตอสูรแหละถ้าช่างตีดาบดีคนใช้ก็ดีคนใช้ก็เก่งซึ่งซึ่งซึ่งบ้านเนี้ยอยู่กันสองคนก็จริงแต่ว่าจะมีตัวอีกละครหนึ่งเข้ามาเขาชื่อว่าชิบะชิบะเนี่ยเป็นเพื่อนแหละเป็นเพื่อนสนิทเลยของของเป็นเพื่อนสนิทของพ่อ เขาจะ ค่อยๆมาแบบมาเยี่ยมมาแวะ หาพ่อกับจิฮิโร่เป็นประจำ
อืม
เนาะแล้วก็เข้ามาแบบเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวชิบะเนี่ยก็พยายามบอกกับจิฮิโร่ตลอดแล้วว่าพ่อแบบ พ่อแกแม่งเก่งมากรู้ป่ะ เขาเป็นคนที่สามารถแบบคือทำดาบที่แบบสามารถแบบช่วยหยุดสงครามได้อะคือประมาณว่าดาบของเขาว่าทำให้สงครามที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยยุติลงได้เก่งเบอร์ไหนอะไรเงี้ยเก่งมากแต่แล้ววันหนึ่งเนาะก็เกิดเรื่องขึ้นเป็นอีกครั้งที่ชิบะกลับมาที่บ้านนี้อีกครั้งก็พบว่า
อืม อสูรแดกครอบครัวไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ ก็พบว่าเธอที่บ้านถูกไฟไหม้ทั้งหลังรวมถึงโซนตีดาบ ด้วยอะไรเงี้ย
ซึ่งอสูรเป็นคนมาเผา
ไม่ใช่อสูรแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงซึ่งครั้งก็พบว่าเออ บ้านถูกไฟไหม้หมดเลยแล้วก็จิฮิโร่ก็คือได้รับบาดเจ็บขั้นรุนแรงเนาะถึงกับแบบมีแบบหัวหัวแตกอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่ตายจริงก็คือคุณพ่อคุณพ่อก็ได้แบบเสียชีวิตลงไปจากเหตุการณ์ครั้งนั้นพร้อมกับของสำคัญที่อยู่ในห้องใต้ดิน ของพ่อก็ได้ถูกขโมยไปเป็น ดาบคาตานะทั้งหกเล่ม
ชี้
หกเล่มที่อยู่แบบในกล่องอย่างดีเป็นสิ่งที่จิฮิโร่ก็รับรู้ว่าอันนี้คือสมบัติของพ่อที่พ่อเก็บไว้ในห้องใต้ดิน
อืมมัน
แต่ถูกขโมยไปหมดถูกขโมยไปหมดจากแก๊งที่ชื่อว่าอัคระอัคคี อันนี้คือแก๊งตัวร้าย
บะเบียวมาก
ใช่ไหมชื่อไม่เท่เหรอพี่ว่าชื่อเท่อะ
เป็นแก๊งที่เบียวมากเลย
คือเขาคือคือคือเท่าที่อ่านอ่ะคือเขาเป็นตัวร้ายที่ ที่จะมีรอยสัก เป็นแบบรอยสักไฟตรงข้อมือเพื่อที่จะได้รู้ว่าอันนี้คือแก๊งอะไรเงี้ย
แต่ชอบนะอนิเมะที่เอ้ย manga ที่แบบว่า มี item เท item เทพ
ใช่
item rare item
ใช่
ที่แบบต้องไปชิงกันมาเงี้ยเหมือนดราก้อนบอลมีดราก้อนบอลเจ็ดลูก
อ่าใช่ อ่า
อ่าดาบพิอย่างดาบพิฆาตอสูรก็มีดาบของ อ่า อะไรนะที่เก่งๆคนแรกอ่า
อ่าอ่าอ่าโยริอิจิอะไรอย่างนั้น
อ่า มีชอบอ่ะ
ใช่นี่ยัง
การ์ตูนที่มี rare item ต้องไปแบบรวบรวมมา
อืม อ่านั่นแหละมัน เหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นไฟแค้นเป็นความเป็นเป็นเป็นความแค้นของจีฮิโร่เองที่แบบอยากจะตามล่าไอ้แก๊งนี้แล้วแบบเอาดาบพ่อกลับมานะแล้วก็ล้างแค้นให้พ่อด้วยเป็นยังไงฟังฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็ดูเป็น
ดาบพิฆาตอสูรนี่
<laughs> ดาบพิฆาตอสูร
<laughs> คือ
แต่เหมือนแต่เหมือนแต่เหมือนแต่ว่า mood and tone อ่ะคือ setting ก็เป็น setting period นะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องยุคแบบย้อนย้อนยุคนิดนึงหน่อย
อ๋อเหรอนึกว่า
ไม่ไม่ได้เป็นแบบปัจจุบันมาก
นึกว่าใส่เสื้อสูทเมื่อกี้
คือเป็นเสื้อหนัง เป็นเสื้อหนังเป็นเสื้อแบบเหมือนยุคแบบแปดเจ็ดศูนย์ละแล้วแนวนั้นเป็นคือมันเป็นยุคที่แก๊งสเตอร์และมาเฟียรุ่งเรืองคือคือคือ
อ๋อ
setting ในหนังอะมันจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นเป็นแก๊งยากุซ่าที่ครองเมืองมีมาเฟียมีอะไรอย่างเงี้ยครองเมืองแล้วก็แบบแย่งชิงกันอะไรอย่างเงี้ย
ยากุซ่า
คือคือเราก็เห็น mood and tone เลยว่าแนวแนว Peaky Blinders ไหม ประมาณนั้นซึ่งตัวพระเอกเนี่ยคือก็ใช้ดาบคือมันจะอดคิดเหมือนดาบพิฆาตอสูรไม่ได้ยังไงก็พระเอกอ่ะมันใช้ดาบใช่ไหม
เอ้าตีดาบเก่งใช้ดาบเก่งด้วยเหรอ
ตีดาบเก่งแล้วใช้ดาบเก่งด้วยแล้วดาบที่มันควักออกมาเนี่ยมันมีอาคม แล้วเป็นอาแล้วเป็นอาคม ปลาทอง
ฮะ
เนี่ยมันเป็นรูปปลาทองถ้าแบบทุกคนสังเกตในหน้าปกอ่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือรูปปลาทอง คือ visual มันสวยมากคือ visual ปลาทองมันเท่มากคือมันเป็นมันเป็นปลาทองคือแบบคือถ้าคนเห็นปลาทองปลาทองมันจะแบบมีหางใช่ไหมแล้วมันก็จะพลิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉากที่อ่านใน
อ๋ออ๋ออ๋อ
manga แล้วเห็นก็คือแบบโอ้คือแบบดาบพิฆาตอสูร
<laughs> เอาจะชมหรือไม่ชมเลย
ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือไม่ใช่ทั้งหมดของของเล่มนี้นะคือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเรื่องเอง นี่อันนี้คือยังไม่ได้จบเล่มนะทุกคน
อืม
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเนื้อเนื้อเรื่องเป็นยังไงเนี่ยก็คือแบบไปหาอ่านกันได้คือแนะนำว่าสนสนุกจริงๆถ้าแบบช่วงนี้การ์ตูนอนิเมะอะไร จบแล้วไม่มีอะไรดูเรื่องเนี้ยแนะนำของดีอยู่ ปลาทอง มีดาบมีมีรอยมีรอยมีรอยแผลเป็น มีรอยแผลเป็นบ้านโดนฆ่า ครับเขาคือ ทันจิโร่
จิโร่
แล้วก็ออกตามล้างแค้น
ฟังยังไงก็ทันจิโร่จะชัด
ถ้ามันมีแผลจริงนะเนี่ยแบบมันมีแผลจริงนะเนี่ยมันมีแผลจริงเนี่ยเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าพระเอกมันมีแผลแต่ว่าเรื่องนี้พระเอกตึง ตึงแบบ คือตึงคือความน่าสนใจของเรื่องนี้คือมันตึงพระเอกมันไม่มีความตลกเลย
อืม
ไม่มีความ ไม่มีความตลกเลยอะมีความแบบมีแต่ความซีเรียสตัวตัวละครที่คอยแบบตลกแล้วเบาก็คือก็คือเป็นชิบะ
อืม
ชิบะที่เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นพ่อเลี้ยงพระเอกอะคือเป็นคอยสาย support พระเอกอะก็คือจะเป็นฝั่งนั้นที่คอยแบบเป็นตัวเออเป็นตัวชงเป็นตัวเอ็น
ชงมุก
enjoy หน่อยเพราะพระเอกเราตึงมาก เท่าที่อ่านก็คือตึงเลยคือรู้สึกว่าเป็นคนที่เต็มไปด้วยแบบ passion ในการล้างแค้นสุดๆก็จริงๆอันนี้เป็น อีกรายการหนึ่งเนาะชื่อว่าเป็นรายการ รอมคอมนอกเรื่องเราจะพูดนอกเรื่องที่เกี่ยวกับความ romantic comedy บ้างแต่ก็ยังอยู่ในขอบเขต ของ entertainment เนาะก็คือพวก manga การ์ตูน หนังเอ่อเพลงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจแล้วน่าเอามาพูดคุยกัน ก็เป็นยังไงก็ ฝากติชมแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเข้าดู คิดเห็นยังไงบอกกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่